ล่าสุด สมพงษ์ สุดารัตน์ สยบเกาเหลาเพื่อไทย ไม่ขัดข้องเครือข่ายทักษิณตั้งกลุ่มแคร์ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่อาคารรัฐสภา เกียรติกายนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน พร้อมด้วยสสเพื่อไทยจำนวนหนึ่งร่วมแถลงข่าวถึงกระแสข่าวความขัดแย้งภายในพรรค กระทั่งมีบางส่วนไปร่วมตั้งกลุ่มแคร์ โดยนายสมพงษ์กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดแจ้ง ตนดูแลสภาผู้แทนราษฎร คุณหญิงสุดารัตน์ดูเรื่องยุทธศาสตร์ อาจจะทำให้สื่อมวลชนเข้าใจผิด ตนและคุณหญิงทำงานกลมเกลียวกัน สิ่งที่เข้าใจผิดให้เข้าใจกันใหม่ เราทำงานกันกลมเกลียวกันอย่างจริงจัง แต่แน่นอนเรื่องการทำงานย่อมมีสิ่งที่ติดขัดกันบ้าง แต่ก็แก้ไขได้ ขอยืนยันว่าตนทำงานในฐานะหัวหน้าพรรค ได้ประสานงานกับประธานยุทธศาสตร์มาโดยตลอด และไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ด้านคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่า วันนี้ในข้อเท็จจริงพรรคเพื่อไทยมีการทำงานอย่างกลมเกลียวกัน มีการหารือกันและต่างคนต่างทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้การทำงานของพรรคเพื่อไทยแข็งแรง สามารถเป็นที่พึ่ง ที่หวังในยามที่ประชาชนท้อแท้ ต่อปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลไปถึงปัญหาอื่นๆ พรรคเพื่อไทยไม่มีเวลามาทะเลาะกัน เพราะทุกคนที่ได้รับเลือกตั้งมาได้รับเลือกตั้งจากประชาชน ที่คาดหวังให้พรรคเพื่อไทยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ข่าวที่ออกมาระยะเวลา สองถึงสาม อาทิตย์พวกเราไม่สบายใจ เพราะเป็นแหล่งข่าวซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใคร เป็นแหล่งข่าวที่ออกมาทำลายความเชื่อมั่น ต่อประชาชนและพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่เป็นจริงในช่วงโควิด สสลงพื้นที่การทำงานอย่างหนัก เมื่อเปิดสภาก็ดูแลผลประโยชน์ของประชาชน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ทำงานอย่างเข้มแข็ง ภายใต้การนำของสมพงษ์ จึงอยากทำความเข้าใจกับทุกท่าน คุณหญิงสุดารัตน์กล่าว ขณะที่นายสุทินกล่าวว่า ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านต้องทำงานภายใต้สสและหัวหน้าพรรคและประธานยุทธศาสตร์ หากพรรคไม่มีเอกภาพ คนที่ทำงานยากที่สุดก็คือตน รวมถึงเลขาธิการพรรค แต่ข้อเท็จจริงแล้ว ตนทำงานอย่างมีความสุข ทำงานไม่สับสนอะไร รับปฏิบัติจากพรรคชัดเจน ทั้งหัวหน้าพรรคและประธานยุทธศาสตร์ มอบภารกิจชัดเจนและตนก็ทำงานกับเพื่อนสสได้ไม่มีปัญหาดังนั้นข่าวที่ปรากฏจากแหล่งข่าว ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง โดยผู้สื่อข่าวได้ถามนายสมพงษ์ต่อว่าได้คุยกับคนที่ไปตั้งกลุ่มแคร์หรือไม่ นายสมพงษ์กล่าวว่าก็คุยกันอยู่ไม่มีอะไรทุกอย่างก็ปกติ ในขณะที่มองภาพรวมว่าบางทีรัฐบาลอาจจะอยู่ในภวังค์ที่โซเซ ย่อมมีบุคคลที่คิดอ่านที่จะต้องเตรียมตัว การเตรียมตัวก็เช่นเดียวกันระหว่างเพื่อไทยกับพรรคไทยรักษาชาติ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรทั้งสิ้น เป็นพวกกันเพื่อนกัน ยืนยันว่าผู้แทนของพรรคเพื่อไทยทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก คนไม่ไปไหน อยู่เพื่อไทย ส่วนคนที่อาจจะไปพิจารณาทำพรรคใหม่ก็เป็นเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ เพื่อไทยไม่มีให้ปาร์ตี้ลิสต์ เมื่อถามว่าประเมินรัฐบาลจะอยู่ไม่ครบเทอม นายสมพงษ์กล่าว การมองดูสภาพที่รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำ ไม่แน่ว่าอีกกี่วันกี่เดือนรัฐบาลอาจจะมีปัญหา จึงต้องเตรียมตัว เชื่อว่าพรรคอื่นๆก็เตรียมตัว พรรครัฐบาลก็เตรียมตัวอยู่ รอฟังข่าวก็แล้วกัน พรรคเพื่อไทยออกแถลงการณ์เรียกร้องรัฐบาล อย่าเพิกเฉยกรณีวันเฉลิม เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ออกแถลงการณ์นายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ต้องหากรณีไม่มารายงานตัว ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ถูกกลุ่มบุคคลจำนวนหนึ่ง ใช้กำลังบังคับ ควบคุมตัวขึ้นรถยนต์ บริเวณหน้าที่พักในกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาจนบัดนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนั้น นายวันเฉลิมเป็นบุคคลสัญชาติไทย ย่อมต้องได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญที่จะมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การจับกุม การคุมขัง การทรมาน ทารุณกรรม หรือการลงโทษด้วยวิธีการโหดร้าย หรือไร้มนุษยธรรม จะกระทำไม่ได้ เมื่อปรากฏว่านายวันเฉลิมถูกกระทำด้วยพฤติกรรมที่ละเมิดต่อรัฐธรรมนูญและผิดกฎหมายในประเทศกัมพูชารัฐบาล โดยกระทรวงการต่างประเทศสมควรที่จะต้องรีบดำเนินมาตรการทางการทูตต่อประเทศกัมพูชา เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพและชีวิตของนายวันเฉลิมที่เป็นคนไทย อันถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับคนไทยในต่างประเทศในลักษณะเดียวกันกับที่เกิดกับนายวันเฉลิม หลังการยึดอำนาจของคสช.มิได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หากแต่เกิดขึ้นมาก่อนแล้วรวม แปด ครั้ง ทำให้คนไทยเสียชีวิต สอง ราย สูญหายโดยไม่ทราบชะตากรรม รวมนายวันเฉลิมอีก เจ็ด ราย พรรคเพื่อไทยจึงเรียกร้องให้รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการทางการทูตต่อประเทศกัมพูชา เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพและชีวิตของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์โดยทันที การเพิกเฉยของรัฐบาลอาจจะทำให้ประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลรู้เห็นหรือมีส่วนร่วมกับการกระทำที่ผิดกฎหมายดังกล่าวเสียเอง วันอยู่บำรุงตอบกลับสั้นๆถึงปารีณาหลังโพสต์พาดพิงถึงกรณีวันเฉลิม เป็นประเด็นที่สังคมต่างร่วมกันเรียกร้องสำหรับการหายตัวไปของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทย ที่ถูกกลุ่มชายอุ้มขึ้นรถหายตัวไปจากหน้าคอนโดที่กรุงพนมเปญ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้หลายฝ่ายออกมารณรงค์เรียกร้องให้ตรวจสอบและเร่งติดตามตัว พร้อมช่วยเหลือนายวันเฉลิมล่าสุด นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์เฟซบุ๊กและมีความเห็นถึงเรื่องนี้ว่าไม่รู้จัก แฮชแท็กวันเฉลิมรู้จักแต่แฮชแท็กวันเฉลิมอยู่บำรุง อ่านต่อถ้าสนใจ ก่อนมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก จากนั้นนายวันอยู่บำรุง สสกทมพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆ ว่าอย่ามายุ่งกับ จุดๆๆ กู โดยแคปรูปโพสต์ของนางสาวปารีณาที่ออกมาแสดงความเห็นมาลงในเฟซบุ๊กด้วย คนดังก็มาฮิวโก้ขึ้นภาพดำสนิทแคปชั่นสลด หลังวันเฉลิมถูกอุ้มหาย กรณีนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ หรือต้าผู้ลี้ภัยชาวไทย หลังเคยถูกคสช.เรียกรายงานตัวและดำเนินคดีพรบคอมเนื่องจากเป็นแอดมินเพจ กูต้องได้หนึ่งร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ ซึ่งเป็นเพจเปิดโปงข้อเท็จจริงการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อปี ห้าสาม หายตัวไปอย่างลึกลับ ด้วยวิธีการถูกลักพาตัว ขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคล เมื่อเย็นวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาการหายตัวอย่างลึกลับของนายวันเฉลิมกลายเป็นกระแสสังคม ผู้คนจำนวนมากเรียกร้องด้วยความไม่พอใจ ลุกลามไปถึงขนาดนิสิตนักศึกษาและนักเรียน จากหลายสถาบันการศึกษาแม้กระทั่งเหล่าคนดัง ก็ต่างพากันออกแถลงการณ์ประณามเหตุดังกล่าว ล่าสุด คุณเล็กฮิวโก้หรือจุลจักร จักรพงษ์นักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง อดีตวงสิบล้อได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งเป็นภาพที่ดำสนิท แสดงออกซึ่งความเศร้าสลดต่อกรณีการหายตัวไปของต้าวันเฉลิมพร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษที่ระบุว่า Meanwhile in the Southeast Asia จุดจุดจุด Hashtag Where is วันเฉลิม ทั้งนี้มีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและขอบคุณที่ร่วมออกมาแสดงออกต่อกรณีดังกล่าว พรรคพลังประชารัฐถึงคราถอดหน้ากากเผยโฉมที่แท้จริง เมื่อกรรมการบริหารพรรคลาออกเกินครึ่ง เปิดทางยกเครื่อง เลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ ผลักดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าแทนอุตตม สาวนายน แรกก่อตั้งไม่ว่านักวิชาการ ฝ่ายการเมือง ประชาชนทั่วไป ชี้ว่าพลังประชารัฐคือพรรคลายพราง ตั้งขึ้นเพื่อสืบทอดอำนาจ ใครต่อใครต่างปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงทั้งที่ไม่ผิดข้อเท็จจริง ยกชื่ออุตตมะ ยกชื่อสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ สองพลเรือนที่มีตำแหน่งสำคัญในพรรค พยี่ห้อยืนยัน ไม่ใช่พรรคทหาร หลังเลือกตั้งทั่วไปไม่นานบิ๊กป้อมตัวจริงเสียงจริง ขยับมานั่งในตำแหน่ง ประธานยุทธศาสตร์พรรค เติมสี เพิ่มความเขียว ล่วงถึงเดือนมิถุนายนมีชื่อเป็นว่าที่หัวหน้า แต่งตัวรอขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ปฏิเสธมิได้อีกต่อไปว่าพลังประชารัฐไม่ใช่พรรคทหาร อันที่จริงการตั้งพรรคที่เรียกว่าพรรคทหารนั้นไม่ผิดอะไร เป็นพรรคการเมืองถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ แต่ที่ไม่ยอมรับกัน เนื่องจาก อาจจะส่งผลได้เสียทางการเมือง โดยเฉพาะในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก หลังรัฐประหารกองทัพ ยึดอำนาจการปกครอง โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายเสมันสมองของพรรคคงไม่อยากล้อเล่น ท้าทายประชาชนเลือก โดยแบ่งขั้วข้างอย่างชัดเจนว่ากันว่า การรัฐประหารครั้งล่าสุด กองทัพถอดบทเรียน ความล้มเหลวในการรัฐประหารครั้งที่ผ่านๆมา ป้องกันเสียของ ถอดบทเรียนแม้กระทั่งตั้งพรรคการเมือง เพื่อมิให้เป็นแค่พรรคเฉพาะกิจ ซ้ำรอยพรรคทหารที่ถึงการล่มสลายอย่างรวดเร็ว ลงสนามเลือกตั้งครั้งเดียวก็มี วางเป้าหมาย พรรคพลังประชารัฐสูงส่งเป็นสถาบัน เป็นองค์กรทางการเมือง ดำรงคงอยู่สืบไป แต่พลังประชารัฐก็ดูดนักการเมืองรุ่นเก่าลายคราม จากพรรคการเมืองต่างๆที่มีคะแนนนิยมในพื้นที่แน่นหนามาร่วมสังกัด และส่งลงสนามเลือกตั้ง ถอดแบบสามัคคีธรรมอีกหนึ่งพรรคทหาร โตลัดวิธีเก่าเบ้าเดียวกัน ไม่มีอะไรเป็นนวัตกรรมการเมืองในแนวทางปฏิรูปแม้แต่น้อย แต่สิ่งอันเป็นแม่เหล็กดึงดูดอดีต สสที่พลังประชารัฐมีเหนือกว่าสามัคคีธรรมคือ การกลัวเสียของ แม่น้ำอีกสายของคอสอชอดีไซน์รัฐธรรมนูญสุดวิจิตรพิสดาร ใช้ สองร้อยห้าสิบ สวแต่งตั้งเป็นนั่งร้าน การันตีสืบทอดครองอำนาจ พลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมเสียงสสสว เป็นเสียงข้างมากในรัฐสภา โหวตหนุนบิ๊กตู่ขึ้นเป็นนายกได้สำเร็จ เป๊ะตามการดีไซน์รัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำบริหารประเทศไม่ทันครบหนึ่งขวบปี สมาชิกพรรคที่เป็นสสกรรมการบริหารพรรคไม่พอใจ คณะบริหารชุดเก่าหรือชุดปัจจุบัน เคลื่อนไหวไขก๊อกเกินครึ่ง ดีดพ้นจากตำแหน่งโดยปริยาย เป้าหมายแท้จริงมิได้จำกัดวงอยู่เฉพาะตำแหน่งในพรรค หากแต่ปลายทางคือการยึดคืนเก้าอี้รัฐมนตรี นำมาจัดสรรปันส่วนใหม่ แน่นอนว่าในส่วนของพรรคนั้น ใครมาใครไป การเปลี่ยนแปลง ไม่มีผลต่อพรรคมากนัก ไม่ว่าใครจะนั่งหัวหน้า ตราบใดที่บทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญยังมีผลบังคับใช้ พรรคพลังประชารัฐยังคงเป็นแม่เหล็กพลังสูงอยู่ อย่างมิต้องสงสัย ดึงดูดได้สนิททั้งสสและพรรคการเมือง ที่เสนอตัวเป็นพรรคแนวร่วมร่วมรัฐบาล เนื่องจากมีหลักประกันการเข้าสู่อำนาจ แต่หลักประกันนี้มีอายุ มีความเป็นชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาจช่วยลากความเป็นพรรคเฉพาะกิจที่ดำรงอยู่ได้โดยอาศัยบทเฉพาะกาลออกไปได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มีชีวิตยืนยาวกว่าสามัคคีธรรม แต่สิ่งที่จะเป็นหลักประกันความเป็นสถาบัน องค์กรทางการเมือง คือการอยู่ร่วมชายคาด้วยแนวคิด อุดมการณ์เดียวกัน นิมิตหมายความยั่งยืนยังไม่ปรากฏ ที่พบเห็นคือการเป็นพรรคการเมืองรวมดาวกระจาย มากด้วยความขัดแย้งต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีน่าคิดว่า วันหนึ่ง เมื่อบทเฉพาะกาลสิ้นสุด ไม่มีอะไรน่าพิสมัย ต้องแข่งขันด้วยนโยบายฝีมือบริหารไม่มีแต้มต่อ ข้อได้เปรียบทางการเมืองสูงอย่างสูงยิ่งอีกต่อไป พรรคเช่นว่านี้จะคงรูปอยู่ได้หรือไม่